ว่าเป็นคนที่อยู่ในเมืองร้อนอย่างเงี้ยครับก็ต้องตอบสิบสองถึงสิบสามอะไรเงี้ย อันนี้ในข้อสอบเก่าถ้าถ้าได้ทำอาจจะเริ่มเจอแล้วก็ จนถึงหน้าสุดท้ายหน้าที่แปดก็ยังมีเรื่องตัวเลขอีก ก็คือเรื่องหมดประจำเดือนเนี่ยครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า อันนี้เป็นของบทที่สาม ทีนี้ บทที่ พวกพวกพี่นี้ได้ข้อสอบเก่าเป็นเป็นเรียกว่านะ Google Form ไหมครับใช่ไหม หรือว่าเป็นของของที่ไหนครับพี่
Google Form นะคะพี่หน่อยให้มาทำ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีหนังสือที่ซื้อจากทางสถาบันด้วยเล่มหนึ่ง
โอ้ ดีครับคือ พอเป็นข้อสอบปรนัยแล้วครับก็ มันก็มีโอกาสที่จะออกหมดทั้งเล่มเนาะ ทีนี้ ผมก็เลย ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงการการการที่ผมเตรียมตัวก็คือเหมือนกับว่า อ่านทั้งเล่มครับแล้วก็พยายามสรุปออกมาให้เป็น mind mapping แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับตอนทำ mind mapping ก็เราก็ทำสั้นๆครับ shortcut สั้นๆแล้วก็พยายามทำข้อสอบเก่า แล้วก็เอามาผูกกันกับ เนื้อหาที่เราอ่านไปแล้วครับว่าเขาเคยออกตรงไหนบ้างอะไร ส่วนที่เขาเคยออกไปแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะเอามาออกซ้ำได้ครับ แล้วก็ดูอันที่ข้างเคียงข้างเคียงกับที่ เขาเคยเอามาออกอะครับ งงไหมครับ ไม่งง คือถ้าให้พูดถึงเรื่องเนื้อหาก็เยอะมาก ไม่ก็ก็เยอะอยู่ อืม
ค่ะนี่นี่เออเออนะคะรุ่นรุ่นเจ็ดเหมือนกันค่ะก็เข้ามากับมิ้งวันนี้ ก็เดี๋ยวช่วยกันนะคะคราวนี้เลยเบื้องต้นน่ะอยากพอดีเพิ่งเข้ามาแป๊บหนึ่งก็เลยอยากรู้ก่อนว่าเออเพื่อนๆน่ะ อยากให้เรา ช่วยเหลือในส่วนไหนบ้างหรือว่าแบบ อยากให้เรา บอกในส่วนไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพื่อได้เป็นประโยชน์กับกับเพื่อนๆมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเราจะได้พูดให้ตรงประเด็นนะคะมีมีคนพอพอจะแบบลองเสนอดูหน่อยก่อนไหมคะขอบคุณค่ะ
เสนอได้นะครับทุกท่าน อยากให้รุ่นพี่เขา เพิ่มเติมส่วนไหนอย่างไร ลองเสนอมาดูครับ
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะพูดตรงนี้เรื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวก็อาจจะสลับกับมิ้งไปนะคะ ก็เอ่อเหมือนอย่างที่มิ้งบอกคือในเรื่องของผดุงครรภ์จริงๆเนี่ย คือปีที่แล้วที่เราสอบอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตื่นเต้นมากเนื้อหามันเยอะมากอะไรเงี้ยแต่แต่พอเรามาเรียนเภสัช หรือว่าเวชแล้วอะเราก็จะแบบพอเรามองกลับไปเราจะเห็นว่าเฮ้ยเนื้อหามัน มันน้อยมากเมื่อเทียบกับแพทย์แผนไทยเพราะนั้นอะคือถ้า ถ้าทำได้ก็คือเราก็ ต้องจำไปเลยเพราะว่ามันเป็นเล่มที่แบบน้อยที่สุดแล้วก็ ให้เรา เหมือนกับว่า เน้นในหนังสือให้มากที่สุด ไม่ว่าจะแบบว่าเอ่อสิ่งที่ทำจริงคืออะไรหรือว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอย่าก็คือให้ให้เรารู้เป็นเป็นส่วนประกอบอะค่ะแต่ว่าในข้อสอบเนี่ยเราต้องอิงตามหนังสือทั้งหมดเพราะว่าคือเขาจะต้องอ้างอิงที่หนังสือทั้งหมดนะคะในการออก คราวนี้เริ่มตั้งแต่เรื่องเตรียมตัวเนาะขอย้อนของมิ้งไปนิดนึงก็คือว่าเอ่อรุ่นเหนือเนี่ยสอบสอบกันก็ผ่านผ่านกันเยอะส่วนใหญ่มากมากมากอยู่แต่ว่าคนที่สอบไม่ผ่านอ่ะ ก็คือไม่ใช่ว่า เอ้ยบางคนก็ไม่ใช่ว่าฉันทำไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องความประมาทเช่นมีพี่ที่เขาไปไม่ทันสอบกฎหมายคือเราสอบสองวันนะคะวันแรกเนี่ยเราจะสอบกฎหมายก่อนส่วนผดุงเนี่ยเราจะสอบวันที่สอง คราวนี้วันแรกเนี่ยมีคนที่ไปไม่ทันคือถ้าคุณเข้าข้อเข้าห้องสอบวิชาใดวิชาหนึ่งไม่ทันเนี่ยนี่คือปรับตกทันที อันนี้คือคือข้อแรกที่เราจะต้อง ระมัดระวังนะคะแล้วก็ เอ่อ ในส่วนของการเข้าห้องสอบไปแล้วเนี่ยด้วยความตื่นเต้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ซึ่งเพื่อนๆก็มีหลายคนเหมือนกันเช่นฝนรหัสไม่ครบหรือว่าแบบฝน เอ่อข้อสอบไม่ครบแค่ข้อนึงอะไรเงี้ยคือเครื่องเครื่องไม่ตรวจมันก็จะดีดทิ้งเลยเพราะนั้นคะแนนเป็นศูนย์ ถึงถึงคุณจะทำข้อสอบได้แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับความละเอียดรอบคอบมันมันไม่มันไม่ครบอะค่ะมันก็จะเสียโอกาสตรงนี้ อันนี้ก็คือแจ้งแจ้งไว้ก่อนเนาะแล้วก็เรื่องของ พวกอุปกรณ์นะคะก็ ก็เตรียมไปให้พร้อม แต่ที่จะ อยากจะบอกก็คือเอ่อในการทำข้อสอบอะค่ะ สิ่งที่เราอ่านไปแล้วเนี่ย ปิ๊งแวบแรกที่เรานึกขึ้นได้อะมันมักจะเป็นข้อคำตอบที่ถูกเสมอเพราะฉะนั้นในการทำข้อสอบแล้วเนี่ยพอเราทำไปแล้วอะถือเชื่อว่า ร้อยข้อเนี่ยเราเราเหลือเวลาอยู่แล้ว พอเราพอเราทำไปแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสมาทวนอีกหนึ่งรอบ ค่ะพอทวนปุ๊บเนี่ยบางบางทีอ่ะมันเกิดความลังเลเช่นแบบเอ๊ะใช่เปล่าวะอันนี้เปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอเปลี่ยนอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะตามประสบการณ์ตัวเองนะคะไอสิ่งที่เราเปลี่ยนไปอ่ะมันผิด ก็ ก็เลยว่าเอออยากอยากจะให้เชื่อตัวเองไปก่อนในในระดับแรกระดับหนึ่งเลย ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทวนข้อสอบเนี่ย เออในใน ข้อสอบกับกระดาษคำตอบเนี่ยมันเป็นมันเป็นชื่อเราเนาะเราเข้าไปเราต้องตรวจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเราถ้าถ้าเทคนิคของเราเองก็คือจะเอา ดินสอค่ะไล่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 เลยก็คือตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อร้อยเลยว่า หนึ่งคือเรา วงกลมอ่ะครบไหมทุกข้อไหมแล้วก็มีข้อไหนที่เราวงเกินหนึ่งวงหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดมันมีข้อผิดพลาดแบบนั้นนะคือข้อสอบมันตีทิ้งเลย นะคะแล้วเราก็จะไปแก้ไม่ได้อุทธรณ์ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของความความละเอียดในการทำข้อสอบอะค่ะแล้วก็ถ้าลบอะไรก็ ให้ให้ลบให้มันสะอาดประมาณนี้อันนี้ในเรื่องของการเบื้องต้นเรื่องของการทำข้อสอบหรือเรื่องแบบบรรยากาศในการสอบมีมีใครสงสัยอะไรไหมคะหรือว่ามิ้งอยากเสริมอะไรไหมคะ
ก็นิดนึงครับ ก็คือก็ทำข้อที่ทำได้ก่อนนะครับส่วนข้อที่ทำไม่ได้เนี่ย ถ้าเราจะข้ามเราทำเครื่องหมายไว้นิดนึงครับ เพราะไม่งั้นแบบเหมือนเวลาเราทำปุ๊บเรา เราเรียกว่าอะไรครับ เราฝนผิดช่องอะครับมันก็จะเสียเวลาต้องมานั่งแก้ทีหลัง ตอนนี้ตัวเองเป็น อืม แล้วก็พี่เอ๋ก็พูดไปหมดแล้วครับ เรื่องเรื่องที่ต้องระวัง ก็คือถึงจะทำได้แต่ว่าพวกรหัสประจำตัวรหัสสอบเนี่ย ก็สำคัญเหมือนกันครับ ทวนหลาย ๆ รอบครับก่อนออกจากห้องก็ทวนอีกสักรอบหนึ่งก็ได้
ขออนุญาตถามค่ะเอ่อของรุ่นพี่นี่เวลาจะไปสอบนี่ต้องไปไปล่วงหน้าไหมคะ ไปล่วงหน้ากี่วันหรืออะไรยังไงคะ
ค่ะเออตอบนะคะก็ ก็เราสอบเสาร์อาทิตย์เนาะเออก็จะไปก่อนนะคะไปไปวันเสาร์เออไปไปวันศุกร์เพราะว่าคือเราต้องเดินทางคือเดินทางจากบุรีรัมย์ไปไปขอนแก่นเราสอบที่สนามขอนแก่นหนึ่งคืออยากให้เราไปดูว่าที่ที่เราจะสอบอะค่ะมันอยู่ตรงไหนตึกอยู่ตรงไหนก่อนแต่ว่าพวกเอ่อ พวกชื่ออะ เหมือนกับว่าวันวันสอบเราถึงจะเช็คได้อะค่ะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือไปก่อนวันนึงแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปสอบกฎหมายซึ่งปีที่แล้วเนี่ยกฎหมายมันมันสอบช่วงเช้าเลยอาจจะประมาณแปดเก้าโมงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ เหมือนกับทำหัวโล่งๆเข้าไปเพราะว่าไม่งั้นนะมันมีบางคนที่เขาเดินทางอะค่ะหนึ่งด้วยความเดินทางบางทีมันแต่เช้าเนาะ ก็ มันจะทำให้เราแบบ เหมือนมันประหม่าไปแล้วก็แบบบางทีไปไม่ทันอย่างที่บอกว่ามีพี่คนหนึ่งเขาไปไม่ทันแค่แบบ สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีซึ่งซึ่งเขาก็มีเกณฑ์กำหนดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าคุณเข้าสายเกินสิบนาทีเนี่ยคือเขาตัดสิทธิ์แล้วไม่ให้เข้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ในการ เข้าไปเนี่ยก็อยากให้เผื่อเวลาไปนิดนึงในการถึงสนามสอบเพราะว่าเราจะต้องตรวจทั้งหมดเลยว่าแบบเฮ้ยไอใบ เอ ที เค อ่ะเราเอาไปไหม เอ่อดินสอเรามีครบไหม บัตรประชาชนที่เราจะเตรียมไปให้เขาตรวจมีไหมเพราะว่ามีเหมือนกันเพื่อนที่ ลืมเอาบัตรไป แล้วก็ต้องวิ่งแบบ คือต้องไปไปหาคนรับรองให้อะไรเงี้ยซึ่งกระบวนการมันก็จะแบบยุ่งยากแล้วมันก็จะทำให้สติเราหลุดอะค่ะก็ก็อยากให้ถ้าเป็นไปได้ก็ไปก่อนสักวันหนึ่งเผื่อว่ามีโอกาสไปนั่งทวนกันกลุ่มเล็กๆของเราอะไรเงี้ยค่ะก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
ในในส่วนของ เอ ที เค นี่เตรียมยังไงคะ
เอ่อปีที่แล้วที่เขากำหนดนะคะคือเขากำหนดให้แบบเหมือนกับ ออกจากสถานพยาบาลเลยอะค่ะของของเอ๋อเนี่ยไปที่รพสต แล้วก็ให้เขาตรวจซึ่งจริงๆแล้วพวกรพสตเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ได้แบบซีเรียสมากแล้วอะนะเพราะว่าเหมือนเดี๋ยวนี้ โควิดมันก็เป็นเป็นโรคธรรมดาแล้วอะเนาะก็เราก็ไปแจ้งเขาอะค่ะมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอย่างบางที่ก็อาจจะร้อยหนึ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ก็บางทีก็สามร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็คือให้ตรวจก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันคือเราจะสอบวันเสาร์เราก็วันศุกร์เราก็ตรวจไปอันเนี้ยคือมันจะใช้ได้ทั้งเสาร์และอาทิตย์เลย ซึ่งพอก่อนเข้าห้องสอบเนี่ยถ้าอย่างปีที่แล้วนะคะคือเขาจะต้องให้เราเอาใบ เอ ที เค เนี่ยไปยื่นเพื่อให้เขาสแตมป์ก่อนว่าแบบเออเนี่ยเขาเขาตรวจแล้วนะเวลาเราเข้าห้องสอบอะเราเราต้องโชว์ใบนี้ให้เขาดูว่าเออมันมีสแตมป์แล้วนะเราถึงจะเข้าไปได้ มันก็เลยต้องไปเผื่อเวลาไปสักหน่อยนึงเผื่อไปตรวจชื่อเผื่อไปเช็ค เอ ที เค เผื่อว่าแบบรหัสเราเกิดผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
คลินิกของหมอ ทั่วไปได้ไหมคะ เหมือนเราไปขอใบรับรองแพทย์อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ได้ไหมอะหมิง
ได้ได้ครับตอนนั้นผมขอของพี่แป๋วได้
อ๋อเป็นคลินิกใช่ไหมคะ
เป็นเป็น
เออเออเออเลยไม่แน่ใจเพราะว่าแบบเราก็ make sure ไว้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขา strict แค่ไหนอะค่ะก็เลยเข้าเป็นแบบพวกรพสตไปอะค่ะ ค่ะในในช่วงก่อนสอบนี่มีมีคำถามอะไรอยากถามก่อนไหมคะเพื่อที่เราจะได้ไปไปประเด็นต่อไป
อย่างอย่างการ การแต่งกายล่ะคะ
ก็ต้องใส่เสื้อใส่เสื้อกาวครับใส่เสื้อกาวของ ของของสถาบัน แล้วก็เป็นกางเกงสีดำหรือสีน้ำเงิน แล้วก็รองเท้าเป็นสีดำนะครับสำหรับผู้ชายเนาะแต่ว่าผู้หญิงนี่แบบ
อ่าดำดำหรือขาวอะค่ะแต่ว่าคือเขาไม่ ถ้าอย่างผู้หญิงก็คือต้องใส่กางเกงเท่านั้นไม่ได้อนุญาตให้ใส่กระโปรงอะค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ไว้หน้าห้อง เป็นหลัก คือไม่ไม่ให้เอาเข้าไปเพราะว่ามันแล้วแต่ความสติ๊กของครูด้วยคือบางที่อ่ะเขาก็ว่าแบบเฮ้ยถ้าเอากระเป๋าเข้าไปใกล้เนี่ยเขาปรับตกเลยอะไรเงี้ยเขาก็มีรุ่นพี่เตือนเตือนมาก็เลยพวกแบบวันที่ไปก็เราพกเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นนะคะติดตัวแล้วก็ อืมพวกทรัพย์สินต่างๆเราอาจจะแบบไว้ที่รถหรือว่าหรือว่าถ้าเราไม่มีคนฝากอะค่ะเราเพราะว่ามันต้องวางข้างนอกอะค่ะ แต่แต่งกายก็คือตามตามที่เขากำหนดเลยค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นที่ ขอนแก่นเนาะส่วนใหญ่เราน่าจะสอบที่ขอนแก่นกันขอนแก่นมันก็จะเป็น พื้นที่ไม่เล็กๆหน่อยอะค่ะเราก็จะเจอกันหมดเนี่ยแหละเราก็จะเห็นกันหมดมันจะสอบประมาณสัก วิชาหนึ่งสอบสักสองห้องอะไรเงี้ยค่ะเราก็บรรยากาศมันก็จะเหมือนพี่น้องกันออกมาเราก็จะเจอกันเฮฮาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นที่กรุงเทพคือด้วยสนามมันใหญ่เนาะแล้วก็ เอ่อ คนมันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นส่วนกลางอะค่ะเอ่อการจับกลุ่มอะไรที่เราจะเจอกันอะมันมันก็อาจจะน้อยกว่านิดนึงแล้วก็เท่าที่ทราบมาคือของกรุงเทพอะค่ะ เอ่อรอบที่แล้วเราสอบที่รามเนาะ ปีเนี้ยเขา เขาเหมือนจะยังไม่ได้ กำหนดว่าเป็นที่รามเพราะเหมือนเขาถูกปฏิเสธมาว่าว่ารามยังไม่ว่างอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวค่อย ค่อยตามกันว่ามันจะไปสอบที่ไหนแล้วก็ ต้องต้องเรื่องที่พักเรื่องอะไรอะค่ะก็ ก็ค่อยจองแต่ถ้าที่ขอนแก่นก็ไม่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าน่าจะรามเหมือนกันเพราะเพราะส่วนตัวก็จองที่พักไปแล้ว เพราะที่พักมันก็ใกล้ๆมันจะหายากนิดนึงค่ะ มีใครเพิ่มเติมตรงนี้ไหมคะ
กางเอ้ยกาง เครื่องแบบนี้เครื่องแต่งกายนี่คือให้ใส่แต่กางเกงห้ามใส่กระโปรงใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่แจ้งไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออบังคับทรง บังคับทรงด้วยไหม
ก็ก็คือเป็นสุภาพขายาวสีดำอะค่ะ ไม่ไม่ได้บังคับทรงแต่ว่า ก็ก็อย่าแบบเป็นรัดรูปอะไรมาก ก็จะน่าจะดีค่ะก็คือใส่ใส่เป็นทรงทรงปล่อยๆทรงธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รองเท้าก็คือให้มันหุ้มส้นนะคะมันก็จะจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอ ครูผู้คุมสอบที่เขาสติ๊กมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าขออนุญาตสอบถามนะครับอ่า
ค่ะ
นาฬิกา ใส่ไปได้ไหมครับ
เอ่อ ถ้าถ้าเป็นพวกแบบ ดิจิตอลนะคะคือ ไม่ได้ เพราะว่าในในห้องสอบอะเขา
กา
เขาจะมีนาฬิกาอยู่แล้วหน้าห้องอะค่ะทางที่ดีก็คือเราไม่ใส่ดีกว่า แต่ถ้าไม่แน่ใจก็คือถามถามครูเขาหน้าห้องก่อนนะคะเพราะว่าบางทีเหมือนกับแบบ มันเป็นเรื่องทุจริตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็สงสัยเราได้ไงแล้วถ้าเขาแบบเกิด เกิดมา stick กับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเสียประโยชน์อะค่ะ
ฮัลโหลค่ะเออ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเออรองเท้าเป็นผ้าใบได้ไหมคะหรือต้องคัชชูอย่างเดียว
รองเท้าผ้าใบได้ค่ะก็คือเป็นสีตามที่เขากำหนดอะค่ะสีดำหรือสีขาวค่ะ
อ๋อผ้าใบก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ได้ค่ะ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
พี่คะแล้วโทรศัพท์นี้ต้องเอาออกไว้นอกห้องหรือเปล่าคะ
เอ่อปีที่แล้วเออก็ไว้ข้างนอกนะคะคือไว้ไว้ข้างนอกหมดเลยเพราะว่าปีที่แล้ว
ไว้ไว้กระเป๋าข้างนอกหมดเลย
ใช่ปีที่แล้วก็มีมีครูที่ เหมือนไปไปให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบคนที่ไม่ได้สอบอะค่ะเราก็ฝากกันไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบัตรประชาชนนะคะต้องต้องเอาเข้าไปเพราะว่า
ค่ะ
คือเข้าห้องสอบแล้วเขาไม่ให้เราออกมาข้างนอกทุกกรณี แล้วก็พวกแบบห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราเราเตรียมตัวไปเลยเพราะเขาไม่ให้เราออกเด็ดขาดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดตลอดระยะเวลาอย่างน้อยก็คือหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนาะที่ต้องทำข้อสอบแล้วเขาถึงจะ อาจจะเก้าสิบนาทีค่ะแล้วเขาถึงถึงจะให้เราออกมาแม้ว่าเราจะทำเสร็จก่อนหน้าใช่ไหมมิงประมาณเก้าสิบนาทีเนาะ
รอรอเวลาเสร็จแล้วเสร็จ
ใช่ใช่ คือคือยังไงก็ตามเนี่ยหรือว่าทุกคนอ่ะทำทันอยู่แล้วถ้า ถ้าไม่ใช่ว่าเราไปนั่งจมอยู่กับข้อที่เราไม่ได้แล้วเราก็จมอยู่งั้นนะอันนั้นอ่ะคือ บางคนอ่ะทำไม่ทันแต่ก็คืออย่างที่มิงแนะนำก็คือพอถ้าเกิดติดข้อไหนอ่ะ มาร์กไว้แล้วก็ อย่าอย่าไปกาให้มันผิดช่องอ่ะแล้วเราก็ข้ามไปก่อนก็ได้แล้วถ้ามีเวลาเราก็กลับมาทำใหม่เพราะว่า จริงๆแล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมันก็มีส่วนของสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เขายอมให้เราผิดอะเนาะ แล้วก็มันก็อาจจะมีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นแบบยากจริงๆอ่ะเราก็ผิดมั่งก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราไปต่อเรื่องเนื้อหา เนาะ คร่าวๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งรู้ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเหมือนกันอย่างที่มิ้งบอก ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมิ้งมีอะไรมิ้งมิ้งแทรกพี่ละกันเนาะ ก็เอ่อทุก ทุกหน้ามีโอกาสออกได้หมดเลยค่ะเพราะนั้นถ้าถ้าเนี้ยเราก็จำเป็นต้องจำเราก็จำไปเลยเช่นแบบว่า จรรยาผดุงครรภ์อะไรเงี้ยอันเนี้ยคือต้องจำแน่นอนความหมายของการผดุงครรภ์สิ่งที่เราจะแนะนำ เนาะสิ่งที่เราจะแนะนำผู้ไข้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเวลาเราออกเนี่ยมันมันก็คือออกตามหนังสือเลยนะคะบทบาทหน้าที่นะคะมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่มันก็เยอะๆนั่นแหละแต่ว่าเราก็ท่องแค่แบบแก๊ก สำคัญสำคัญเช่นแบบอาจจะแบบ ประโยคนึงเราก็จำจำแค่คำหนึ่งเช่นชี้แจงแนะนำ ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ว่าแต่ว่าเราเราต้องรู้ความหมายเองด้วยเนาะ อันเนี้ยเพราะว่าเวลามันออกข้อสอบปุ๊บอะมันก็จะเป็นในเนี้ยแหละเราก็จะคุ้นๆของเราขึ้นมานะคะ เอ่อแล้วก็ ในส่วนของจรรยานี่คือต้องต้องจำอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีข้อหนึ่งที่เจอผิดแล้วก็จำได้เลยไอ้ ไอ้แบบ ฉันทาคติโทสาคติพยาคติอะไรเนี่ยมันก็จะมีแบบ ยกตัวอย่างเคสมาว่าแบบ นายกเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือ ไปตรงกับไอ้สี่ข้อเนี้ยข้อไหนอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราท่องแต่แบบฉันทาโทสาอะไรแล้วเรา ไม่รู้ความหมายอะค่ะ มันก็เลยผิด อันเนี้ยข้อข้อเนี้ยก็ จนถึงทุกวันนี้ก็ยัง <laughs> ก็ยังแบบจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ก็อยากให้จำเพราะยังไงมันมีออกอยู่แล้ว นะคะ ไอ้ที่ว่าไม่รู้อำนาจและอคติอะเนาะ แล้วก็ พอบทที่สามเรื่องสรีระอะค่ะ ถ้า ถ้าเป็นไปได้และมันก็ต้องได้แหละคืออยากให้เราอะวาดรูปให้ได้ ทั้งทั้งเอ่อสรีระผู้ชายแล้วก็สรีระผู้หญิงรวมถึงแบบ ให้เราโยงเองให้ได้ว่าเออเนี่ย เอ่อตำแหน่งของแต่ละอวัยวะมันอยู่ตรงไหน อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอันนี้คือมันจำยาวไปเผื่อเผื่อช่วงสอบปฏิบัติเลยนะคะมันก็จำเป็นอยู่บางทีเขาก็มีแบบให้เราชี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้อสอบเก่าๆเนาะ ซึ่งถ้าเราเขียนได้เนี่ยมันมันก็จะช่วยเราได้เยอะแล้วก็ มันก็จะให้เราเห็นภาพด้วยในเรื่องของสรีระแล้วก็การทำงานนะคะ แล้วก็อย่างที่มิ้งบอกก็คือส่วนใหญ่ที่เป็นตัวเลขอย่างเงี้ยต้องจำไปเลยเช่น อสุจิออกมา ปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบสามถึงสี่ช้อนกาแฟมันก็ต้องต้องตามนั้นอย่างเงี้ยค่ะอายุที่แบบ ผลิตสเปิร์มได้ หรือว่าผู้หญิงมีไข่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนี้ยคือเป็นตัวเลขอะ จำขอให้จำไปนะคะ
สายสะดือบิดกี่เกลียวอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นตัวเลขเยอะมากแล้วถ้าเราจำได้มันก็ได้ไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่พวกสายสะดือแล้วก็โพรงมดลูกแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไอ ระยะของการตั้งครรภ์นะคะตั้งแต่ไอปฐมกาลละ เป็นไข่แตก แตกเป็น ปัญจสาขาอะไรเนี่ยพวกเนี้ยต้องจำหมดเลย ซึ่ง ก็ก็ให้ให้หาทริคจำสำหรับตัวเอง ซึ่งถ้าสำหรับเออเนี่ยก็จะจำให้มันเป็นภาพเช่นแบบเอ้ยตอนแรกมันไหลมาตามปีกมดลูกนะแล้วมันมาเกาะปุ๊บมันมาฝังตัวพอมันเป็นไข่ปุ๊บเราก็ทำมือเราเป็นแบบกำปั้นเนาะพอมันไข่ปุ๊บแตกแตกออกมาก็เป็นปัญจสาขาก็คือเป็นห้าเหมือนห้านิ้วอะไรเงี้ยก็คือเราพยายามจำให้มันเป็นภาพแล้วก็ให้มันต่อเนื่องเพื่อที่เวลาที่เราเข้าไป สอบแล้วความตื่นเต้นเราเนี่ยพอมันมีเป็นภาพเป็น ท่าทางอะไรที่เราแบบนึกเอาไว้อะมัน มันจะทำให้เราไม่ลืมอะค่ะไม่งั้นถ้าถ้าท่องอย่างเดียวอะเราเราลืม แล้วก็ไอ้พวกแบบ ต่อมเลือดฤดูอะไรเกิดเพราะว่ามันจะมี ที่เราต้องอ่านคือปฐมจินดากับมหาโชตรัตน์ด้วยใช่ไหมคะอันเนี้ยมันก็จะสองสองคัมภีร์เนี้ยมันก็จะมีจุดแตกต่างกัน บางจุด
กรครับปิดไมค์ให้ด้วยครับ
ก่อน ก่อนพี่กรณ์
พี่กรรบกวนปิดไมค์ให้ด้วยครับ
พี่กรณ์ปิดไมค์ด้วยนะคะ พี่สุภกรค่ะ ปิดไมค์ด้วยค่ะ
สงสัยไม่ได้อยู่ในห้องต้องเอาออกก่อนแล้วเชิญเข้าใหม่ เพราะว่า กร ออนมีเบอร์โทรพี่กรณ์ไหมโทรหาพี่กรณ์